วันพุธที่ หก เมษายน สองพันยี่สิบสอง หัวข้อ ความขี้ขลาด ข้อพระคัมภีร์ พระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สิบสามถึงสิบสี่ ข้อ สิบห้า ขอไข่ และข้อ สิบหก กล่าวว่า ปีลาตจึงสั่งพวกหัวหน้าปุโรหิต พวกผู้นำ และพวกประชาชน ให้ประชุมพร้อมกัน และกล่าวกับพวกเขาว่า ท่านพาคนนี้มาหาเรา กล่าวหาว่าเขายุยงประชาชน นี่แน่ เราไต่สวนต่อหน้าพวกท่านแล้ว และไม่เห็นว่าคนนี้มีความผิดในข้อที่ท่านกล่าวหาเขา คนนี้ไม่ได้ทำผิดอะไร ที่สมควรจะมีโทษถึงตาย เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเฆี่ยนเขาแล้วเราก็จะปล่อยไป เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเฆี่ยนเขาแล้ว เราก็จะปล่อยไป ประโยคนี้พูดถึงอะไร ปีลาตยอมรับอย่างเปิดเผยกับคนทั่วไปว่าพระเยซูไม่มีความผิด แต่ปีลาตไม่ยอมปล่อยตัวพระองค์ไป เขากำลังจะสั่งให้เฆี่ยนพระองค์ ซึ่งระดับของความเจ็บปวดนั้นทำให้บางคนไม่สามารถทนอยู่ได้ นี่เป็นความยุติธรรมได้อย่างไร นี่ไม่ใช่ความยุติธรรมอย่างแน่นอน แต่เป็นความสัมพันธ์ของปีลาตกับประชาชน เต็มไปด้วยความยุ่งยาก ถ้าเขาปล่อยตัวพระเยซูไป เขาอาจพบกับการก่อจลาจล และต้องเรียกกองทัพออกมาปราบ ถ้าสถานการณ์เลวร้ายลง จักรพรรดิโรมอาจเรียกตัวเขากลับ และอาจหมายถึงความตายของเขา ปีลาตตัดสินใจที่จะสังเวยพระเยซู ซึ่งเขาคิดว่าการทำแบบนั้นดีกว่าการสังเวยชีวิตของเขาเอง นี่เลวร้ายมาก แต่กระนั้น ใครบ้างล่ะในพวกเราที่จะพูดได้ว่าเราไม่เคยทำผิด เพราะเรากลัว เป็นการง่ายมากไม่ใช่หรือ ที่จะปิดปากเงียบในยามที่เราควรพูด ที่จะนั่งนิ่งๆ และปล่อยให้คนอื่นทนทุกข์ เพราะเรารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเข้าไปยุ่งเกี่ยว ความขี้ขลาดคือความบาป แต่กระนั้นเรายังมีความหวังในพระเยซู พระองค์ทรงรู้ดีว่าอะไรอยู่ในจิตใจของเรา ความรักอย่างห้าวหาญของพระองค์ผลักดันให้พระองค์สละชีวิตของพระองค์เองเพื่อเราด้วยความตายบนกางเขน บัดนี้เพราะพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายแล้ว พระองค์จึงทรงเรียกให้เรามาหาพระองค์ ผู้คนที่เชื่อวางใจในพระองค์จะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ทรงเป็นความกล้าหาญ ความหวัง และความชื่นชมยินดีของเรา พระเยซูทรงมีชีวิตผ่านทางเราทั้งหลาย คำอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเป็นความกล้าหาญของข้าพระองค์ เมื่อยามที่ข้าพระองค์กลัว อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน